สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้พวกผมอีกแล้วครับบ่าวดรีม Channel วันนี้ครับพี่น้องผมได้หมูหันมาครับในราคาที่ถูกมากครับ 1,600 บาทนะครับ นี่ครับพี่น้อง นะครับเป็นโปร1แถม1นะครับจากร้านตั้งหมูหันนะครับอยู่ที่อำเภอพายุเรานะครับศรีสะเกษเรานะครับก็ช่วยอุดหนุนครับยุคโควิดนะครับราคาถูกขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วครับเป็นหมูใส่ไงครับพี่น้องหมูใส่ไง เดี๋ยวเราก็จะมาฟังเสียงนะครับว่ามันแบบดังแบบบึ้มบั้มซอมบี้นะแต่วันนี้ไม่ได้ใส่ไมค์มานะครับ แล้วก็เป็นกระเบื้องนะครับ
เดี๋ยวคลิปนี้คือเว้าไทยวะ
ก็ผมอยากเว้าไทยนะครับ
<laughs> โอ้โหไทย
โอ้เขาก็จะมีน้ำจิ้มนะครับสองแบบให้เรานะครับเป็นแจ่วซีฟู้ดนะครับแล้วก็เป็นซีอิ๊วดำนะครับ คือมันจะมีหลักสูตรนะครับว่าเราต้องกินหวานก่อนกินคาวนะครับ แล้วเราจะใส่ซีอิ๊วดำก่อนนะครับ เงียบๆด้วยพี่น้องด้วย
ซื้อเองเลยบ่ตัวนี้
ไม่ครับผมไม่เสียเงินเพื่อบาท
เอาคือบ่ได้เสียเงินน่ะ
นายห้างซื้อมาให้ครับผมแบบว่ากินฟรีไงแบบสุดยอดไง บอกแล้วมันเด็กเส้นครับ หมูครับหนังครับมันกรอบครับกรอบแบบกรอบมากครับ
ตัวใหญ่บ่
โอ้แบบกินได้ทั้งหมู่บ้านผมบอกเลย แบบหมู่บ้านแบบซอยหนึ่งยันซอย18อะบอกเลยผมไม่ได้โม้หรอก นี่ครับเนื้อหมูนะ แต่มีคนหิวนะครับ คือมันกรอบแบบกรอบจริงๆนะมันแบบเกินคำบรรยายนะครับมาครับต่อไปนี่ แจ่วซีฟู้ดครับคลิปนี้ก็อาจจะ ไม่พูดเยอะหรือพูดเยอะก็ไม่รู้ครับแต่มันอร่อยครับ ไอเฮียมันเคยกินครับเปิดประสบการณ์ใหม่ๆครับ
ลิเวอร์พูลเลยมื้ออื่นลิเวอร์พูลเตะ มื้ออื่นลิเวอร์พูลเตะ สิเป็นตาสนาบ่
อะไรบ้าง โอ้ ผมบอกเลย ไม่ธรรมดาเพราะหมูเนี่ย เป็นหมูแบบว่า
เดี๋ยว <laughs> ลิเวอร์พูลเตะ <laughs> บ้า
เนี่ย มันเป็นนะหมูแบบช่วยบารมีให้เรียกคุณชนะครับ
โอ้ กินหมูเราเฮ็ดให้ลิเวอร์พูลชนะ
แมนครับโอ้ คือเป็นอาหารอันโอชาครับ
ฮะ มื้อนี้เรามาอุบลเด้มื้อ
โอชาโอชา ฮะ
นี้เรามาอุบลเด้
ไผ่
<laughs> โอ้ยได้กินหมูหันเว้ย
รู้กันอยู่ครับคือถ้าแบบถ้าเราแบบ
กินก็กินผู้เดียวเว้ยซื้อมาก็ซื้อมากินผู้เดียว
คือต้องขอขอบคุณนายห้างครับที่ซื้อมาให้กินครับนี่ครับ
โอ้ย
ตุ๋ยเจ้าอะไรครับพี่น้องเกิดมาวันไหนกินมาเถื่ออยู่ เห็นแต่เขารีวิวนะครับพี่น้องนี่กินอย่างนี้ครับ
เออดิมเบิ่งจังนึงก็คืออันนั้นเด้ มอมถนัดแดก
ขอเท้า ครับ วันนี้ครับไม่รู้ว่าเสียงโคตรกรอบบอกเลย
<laughs> ยำพิษเหลี่ยมมันบาดปากเด้
อือหือ
ยำหูมันก็จังสั่นตัวเนาะนี่มันต้องหนังแบบนี้นี่
ไม่เอ็นครับ
นี่หนังแบบนี้ หนัง
อือหือ คือแบบ รสชาติครับ มันเกินจะบรรยายครับหนังนะมันจะกรอบครับ ถ้าเรากินหนังครับกินจนหมดตัวมันก็ไม่เลี่ยนครับ กินได้เรื่อยๆครับ แบบมันจะแบบบึ้มบอมซอมบี้อ่ะ
ย่างมาพอดีเลย
แต่ครับ
กำลังกรอบ
เนื้อกินได้ครับ มันมาแล้วที่บางร้านนะครับบางร้านก็กินเนื้อไม่ได้ครับเนื้อเอาไปทำอย่างอื่นร้านนี้กินได้ทั้งตัวครับ
สมแขวคนเบาไทยเด้
โอ้ยให้บอกไทยจังมือหนึ่งเลยแหมคนเท่านี่ นะครับจัดไปครับนี่คำยังไงครับ กรอบมากครับ แบบ
ไอขอแบบขอ character นี่ character คนดังสิเนี่ย character คนดังผู้ใดนี่อันนี้ผู้ใด ผู้ใด
รสแซ่บครับ ดู อู้อู้
<laughs>
อ้าวโอ้
อันนี้ไปก่อน
รสแซ่บครับ
ไม่รุ่นจับแจ๊บมันจะใส่อีกวะ เอาไอ้นาวินไอ้นาวิน ไอ้นาวิน
ครับครับพี่น้อง วันนี้มาเลยมากครับน้องโทนี่ครับวันนี้มาคนเดียวครับนะครับได้หมูหันมาครับจากอำเภอพะยูนเนาะพี่น้องเนาะวันนี้มาหาอายเพียวโปรดักชั่นนะครับ นี่ครับเจ้าซีฟู้ดครับ ตุ๋ยคำยังไงครับ เปลี่ยนทั้งครับ
ต่อไปบ่าวท้าวบ่าวท้าว บ่าวท้าว
มาอย่างมากผมบอกครับบ้าครับเห็นไหมครับทุ่งหน้าครับทุ่งหน้ากำลังเกี่ยว เร็ว เขาว่าในคือเราครับ เขาด้วยครับเกี่ยวไว้กับมู พี่น้อง นี่ครับ นี่บริมาน้ำอ้าวครับอ้าวไปหาหอย
หนังหมู1,030 กีบ
หนังหมูพันตับครับพี่น้อง
<laughs>
เห็นมาเล่นกลับครับ ใช่ครับมันโมเหนียวครับมันกรอบครับ
ไผอีก ไผอีกไผอีก
เอายิ้มครับเอายิ้ม
<laughs> เอาดิม
ครับ
ยังก่อจ้ายังนะพี่จ๋าพาชิมไหมเคยเบิ่งบ่
โอ้ยมันมีความรู้เจอเลยวะ
หลายคนโพด ซองดูฮีนะ
แก้วครับพี่น้องแก้ว ไม่มีอะไรมากครับพี่น้องมันนี้ก็ต้องไปช่วย คนหนังถั่วมาครับเอาไปซอยมาครับ ทีมงานไอ้ซองดูฮีนะครับ แก้ว มันเสียบครับ
ฝากแน่ฝากแน่
ปะ ฝากร้านครับ พี่ตั้งหมูหันครับร้านตั้งหมูหันอยู่ที่ อำเภอพะยูครับพี่น้องประชาชนไม่ว่า อยู่ใกล้อยู่ไกล มาจากไหนหมดครับสู้มีมาทันสั่งไหมนะครับพี่น้องว่าโอ้จะไม่มันยากจะไม่มันยากครับโทรศัพท์ครับพี่ไม่ยังกดสั่งมาเลยครับในเฟซบุ๊กครับตั้งหมูหันครับผมอยู่ที่อำเภอพายุนะครับ กรอบๆแบบนี้ อร่อยแบบนี้ราคาแค่1,600เองครับผม บอกเลยว่าสุดยอดแบบบึ้มบัมสลัมบัมเบ้อะ มาครับพี่น้องคำยังไงครับ ก่อนที่เฮาสิปิดคลิปครับ ตากล้องก็กินไม่น้ำครับเพราะว่าตากล้องหิวเหรอครับ เอา ครับพี่น้องคำโอโอครับ อะไรมูมันบอกเอ๊ะตากล้องว่าคำโอโอคืออย่างครับ
คำโอโอคืออย่างคำโอ
นี่ครับ คำยังไงครับพี่น้องคำยังไง
แต่ก็ซื่นสมนะเนี่ยคอยกิน
เออ
อ่า
แต่ก็ชื่นชมนะ
วัยรุ่นจ๊อบแจ๊บ
อืม
<laughs>